You build me up, you break me down. And only you know how. I've given up, I've lost my faith.
วิดีโอหนังสือ
You are my weakness.
ครับสำหรับวันนี้นะครับผม jimdiy นะครับผมก็จะพาทุกคนมา ทำการทดลองนะครับเพื่อหาประสิทธิภาพของแผงนะครับอยากรู้ว่าประสิทธิภาพของแผงของเรานะครับมันเหลืออยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ของผมมีอะไรบ้างนะครับที่ใช้ในการทดลอง ผมใช้ขนาดแผงนะครับอยู่ที่50วัตต์นะครับเป็นแผงเล็กนะครับ ที่ติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ วางอยู่บนถังน้ำนะครับ เราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็จะมีแคมมิเตอร์นะครับอันนี้เอาไว้วัดกระแสนะครับ ก็จะเป็นแคมมิเตอร์ที่สามารถวัดไฟ กระแสตรงได้นะครับอันนี้วัด กระแสตรงได้ถึง400แอมป์นะครับแล้วก็ กระแสสลับก็ได้ประมาณ400แอมป์นะครับ ตัวนี้เนาะแล้วก็ ก่อนอื่นผมก็จะรอให้มีแดดก่อนนะครับ ส่วนการคำนวณนะครับ หาประสิทธิภาพของแผงนะครับไม่ว่าจะเป็นแผง มือสองหรือว่าจะเป็นแผงใหม่นะครับสำหรับแผงใหม่นะครับเวลาเรานำมาคำนวณเนาะก็ ไม่ควรที่จะคำนวณที่ 100% เต็มนะครับสำหรับประสิทธิภาพเนาะก็ควรที่จะคำนวณ อยู่ที่ประมาณ 86% นะครับเพราะว่าไม่มี บริษัทที่ผลิตแผงโซลาร์เซลล์ยี่ห้อไหนก็ตามนะครับไม่สามารถทำให้ประสิทธิภาพเต็ม 100% ได้นะครับ ส่วนมากเวลาผมคำนวณเนาะผมก็จะคำนวณอย่างน้อยๆอยู่ที่ประมาณ 80% เนาะผมคำนวณ เดี๋ยวช่วงนี้แดดมีแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ ทำการตั้งย่านวัดไปที่40แอมป์นะครับ วัดโวลต์ วัดแอมป์นะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการจ้ำปลายสายนะครับ เพื่อที่จะวัดกระแสนะครับ ซึ่งกระแสตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 2.4 นะครับ ประมาณ 2.4 แอมป์ แล้วทีนี้ เวลาเราคำนวณนะครับเราควรที่จะ คำนวณที่ โวลต์ VMP นะครับเป็นโวลต์ที่ ลาเบลของแผงนะครับด้านหลังแผงแล้วก็ มองหาเลยนะครับว่า VMP นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ VMP เนาะ มันบอกว่า 17.3 โวลต์นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรารู้ กระแส ที่ไหลแล้วนะครับที่ไหลในวงจรแล้วเราก็ทำการคำนวณดูนะครับว่า ประสิทธิภาพมันได้เท่าไหร่นะครับ 2.5 นะครับคูณ 13 17.3 นะครับ 2.5 นะครับ คูณ 17.3 ก็จะออกมาได้เท่ากับ 43 วัตต์นะครับ อันนี้สำหรับ วิธีการหา ประสิทธิภาพของแผงนะครับเป็นแผง 50 วัตต์เนาะ แผงผมเป็นแผง 50 วัตต์เนาะ เดี๋ยวเรามาลองคำนวณดูนะครับว่ามันจะออกมาตรงไหม จากที่เราลองทดสอบดูนะครับ ก็ โดยการคำนวณที่แผง 50 วัตต์นะครับ คูณ ผมจะ คำนวณที่ 80% นะครับ 0.8 เท่ากับ นี่ครับ ประมาณ 40 วัตต์นะครับ อันนี้คิดที่ 80% ของ 50 วัตต์นะ ก็จะออกมาค่อนข้างจะตรงนะครับ ครับก็ ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่กำลังศึกษาโซลาร์เซลล์อยู่นะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นแผงใหม่นะครับแผงใหม่ไม่มี ผู้ผลิตไหนนะครับที่สามารถทำให้ประสิทธิภาพของแผงในเต็ม 100% ได้นะครับ เราควรที่จะคำนวณอยู่ที่ 86% เนาะสำหรับแผงใหม่แล้วก็ ถ้าเป็นแผงมือสองนะครับผมแนะนำให้คำนวณอยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ สำหรับแผงมือสอง ฝากไว้แล้วกันครับขอบคุณทุกคนที่ให้การติดตามรับชมนะครับ jimdiy ขอบคุณครับ